คันนี้เป็น TOYOTA FORTUNER ครับ สามจุดศูนย์ V โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันหก ครับ ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง เอส ยู วี ที่ลุยได้ตลอด และเป็นค่าย Toyota ด้วยนะครับ ราคาเนี่ยยังอยู่ได้ตลอดกาล อะไหล่หาง่ายครับ แล้วคันนี้ที่ผมได้มาเนี่ยไมล์แค่น้อยๆมากนะ ไมล์แค่แสนแปดนะครับ แล้วก็สภาพเดิมหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสภาพต่างๆเป็นไงบ้างนะครับ ในส่วนของคันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะ สามพัน V โฟร์ Wheel นะฮะ ตัว V คือตัวท็อปสุดนะครับ ก็จะมีออปชันดีก็คือเป็น แอร์ดิจิตอลบ้าง แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ในส่วนของด้านหน้าครับ สภาพเนี่ยพร้อมใช้งานนะ คันนี้เนี่ยโคมไฟหน้าทั้งสองโคมเนี่ยใสปิ๊งเลยนะฮะ ใหม่มากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกระจังหน้าเนี่ยก็กระจังหน้าเดิมๆของเขาเนาะ บริเวณตรงนี้ก็จะตัดด้วยโครเมียมนะครับ มีสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ไฟตัดหมอกอะไรมีครบเลยนะครับ สวยมากนะคันนี้ ฝากระโปรงก็จะมีนี่จมูกด้วยนะ อ่า ตัวท็อปสุดนะครับ เครื่อง สามพัน ดีเซลนะคันนี้นะ ต้องบอกว่าแรงนะฮะ แล้วเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเอาไว้ลุยได้เลยนะครับ มาดูล้อหน่อยนะฮะ ล้อเดิมๆของเขาก็เป็นล้อแม็กนะฮะ ของ Toyota เดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ สิบหก ครับ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ซึ่งยางตัวนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนของมิชลินนะฮะ โอ้โห ยางเนี่ยแพงมากนะ ดูดิ ดูแก้มยางเขาใหญ่มากนะครับ คือนุ่มเงียบนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นยางปี ยี่สิบ นะฮะ ทำไมดอกยางยังใหม่อยู่เลย ตากล้องลองซูมเข้าไปดู ดอกยางใหม่มากนะครับ คือลูกค้าใช้น้อยมากๆ นั่นเองนะครับ หลังๆเนี่ยแทบไม่ได้วิ่งเลยนะครับ อ่า ได้รถคันใหม่แล้วนะครับ ก็เลยขายคันนี้ไปนะครับ ก็คันนี้เนี่ยโห Privacy เอส ยู วี เป็นยาง เอส ยู วี ด้วยนะครับ แพงนะ ถ้าคนซื้อยางมิชลิน เอส ยู วี เนี่ยรู้อยู่แล้วราคาเป็นไง เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี นะฮะ กระจกมองข้างดูดิ โครเมียมเงาวับเลยอ่ะนะฮะ มือจับตัว V ก็ได้มือจับเป็นแบบโครเมียมด้วยนะครับ มีคิ้วกันสาดตรงรุ่น Fortuner มาให้นะฮะ แล้วก็มีราวหลังคาให้นะครับ อ่า บันไดด้านข้างสีดำนะครับ สภาพสวยงามนะครับ สีเนี่ยเป็นสีออกเทานะฮะ ดูแลรักษาง่ายมากสีนี้นะ ดูไม่เก่าเลย เสาประตูติดนี่นะ เป็นแบบว่าโครเมียมนะครับ สวยมากนะฮะ ของ Fortuner นะฮะ โอ้โห ด้านข้างเนี่ยจะมีโป่งล้อเสริมความใหญ่ขึ้นมาอีกทีนะ ดูยางหลังก่อน ยางหลังก็ใหม่ ใหม่มากเลยอะนะฮะ ดูดิ ดอกยางนี่คือแบบสุดๆนะครับ สภาพดีมากคันนี้นะ ใช้น้อยนะครับ ลูกค้าอยู่กรุงเทพนะ แถวนี้เอง แถวเหม่งจ่ายนี่เองนะครับ ก็ใช้งานในกรุงเทพนะครับ ดูด้านหลังก่อน ด้านหลังก็มีโลโก้ Fortuner นะฮะ ด้านหลังมีอะไร มีพวกเซนซงเซนเซอร์ต่างๆเนาะ แล้วก็มีสเกิร์ตให้นะครับ อ่า สเกิร์ตด้านหลังสวยงามเลยนะครับ ตรงนี้จริงๆจะมีโลโก้นะ มันหลุดมันหลุดไปอยู่ในเก๊ะ เดี๋ยวหามาใส่ให้นะฮะ เป็นโลโก้ตัว V นะฮะ อ่า ฝาท้ายก็เปิดด้วยมือปกตินะฮะ เป็นห้าประตู ด้านบนก็มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวที่ยอดนิยมมากๆนะเพราะข้างในเนี่ยโคตรกว้างเลยไปได้เจ็ดคนอ่ะนั่งไปเหอะเจ็ดคนเป็นรถครอบครัวนะครับ อ่าดูสภาพก่อนว่าพรมกระดุมเขาติดตั้งมาให้ทั้งหมดทั้งคันนะครับแล้วดูสภาพพลาสติกต่างๆเป็นผู้หญิงใช้นะคันนี้ต้องบอกว่าขนาดรถ เอส ยู วี ผู้หญิงยังขับคนเดียวเลยนะฮะใช้งานส่วนตัวนะครับดูพลาสติกต่างๆสวยงามนะ อ่านี่ให้ดูสภาพแบบ ว่าว่า Fortuner เนียนๆเป็นยังไงอายุรถเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับนี่สภาพรถเนี่ยเขารักษามากดูดิตะเข็บซีลต่างๆดูดิเดิมอ่ะเดิมสนิท นะฮะเดิมมากนะฮะดูน็อตได้เลยน็อตยังเดิมไม่มีแกะนะฝาท้ายไม่มีชนนะครับ อ่าเนี่ยเดิมๆหายากนะ ปกติเนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้ซื้อรถปีเก่ามากยกเว้นว่ารถคันนั้นเนี่ยได้สภาพเดิมๆซึ่งผมซื้อมาในสภาพนี้ไม่ได้ปรับปรุงใดๆเลยนะฮะพร้อมตั้งขายทันทีนะฮะเจ้าของเก่านี้เขาไม่อยากขายเลยนะฮะอ่าแต่ว่าเขามีรถคันใหม่คันนี้เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้นั่นเองนะครับก็เลยต้องยอมขายไปนะครับ ฝั่งขวาสภาพสีสมบูรณ์เหมือนกันนะมีรอยเล็กน้อยจริงๆนะฮะคือผมคงสภาพสีเดิมไว้ดีกว่าเพราะว่าสีตัวเนี้ยยังสวยยังเงาอยู่เลยนะครับสภาพสียังเงาใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปเก็บสีแล้วนี่ฮะคิ้วกันสาดอะไรแต่งมาครบนะฮะ ต่อให้อายุรถสิบกว่าปีก็จริงแต่ ผมว่าทรงมันยังดูดีอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในหน่อย ข้างในเนี่ยเป็นสีเบจสีครีมนะครับแล้วดูแผงประตูบุด้วยหนังนะครับตัวท็อปจะเป็นเบาะหนังนั่นเองนะครับ สวิตช์กระจกต่างๆดูสิมีรอยเพียงเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าใช้งานได้ปกติเซ็นทรัลล็อกมีมาให้มือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับ อ่าแต่กล้องแพนไปต่อในส่วนของนี่กระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะอ่า นะกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบรีโมทแล้วนะครับอ่าพวงมาลัยตัวท็อปเนี่ยดูง่ายๆเลยจะเป็นอ่า multifunction จะมีเพิ่มลดเสียงวิทยุต่างๆได้นะครับแล้วก็ดูโหมดของไอ้นี่ได้เซตตัว สามารถเซตดูข้อมูลตัวรถได้นะครับดู info นะฮะตรงนี้ นี่ฮะถ้าเรากดเนี่ยมันจะดูว่ายังวิ่งได้อีก เนี่ยน้ำมันในถังวิ่งได้อีกแปดสิบสองกิโลเมตรนะครับ เนี่ยสามารถเซตได้หมดเลยอุณหภูมิอย่างเงี้ยครับหรือว่าอัตราการกินน้ำมันนะกิโลเมตรต่อลิตร หกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยนะฮะสามารถเซตได้หมดเลยเอเวอเรสต์อ่าความเร็วอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็หรือจะดูเป็นเวลาก็ได้นะครับ เนี่ยมันดูได้หลายอย่างนะปรับเวลาอะไรได้หมดเลยนะครับเนี่ยปรับจากพวงมาลัยนะอ่าเนี่ยโหมด Reset Info นะครับโอเคพวงมาลัยครับผมให้ดูสภาพก่อนว่า จริงๆแล้วเราต้องดูสภาพครับรถเก่าก็จริงแต่คุณดูสภาพพวงมาลัยเขาเนี่ยเนียนมากนะไม่ได้หุ้มใหม่นะผมย้ำก่อน เนี่ยคุณดูใกล้ๆมันก็จะดูแบบเดิมมาดูออกว่าพวงมาลัยเดิมไม่ได้หุ้มใหม่ นะครับเป็นหนังเดิมๆนี่คือสภาพรถที่มัน อยู่กับเจ้าของที่เขารักษามากๆนะฮะต้องบอกงี้อ่ะดูเรือนไมล์หน่อย หนึ่งแสนแปดหมื่น โลผมบอกเลยว่าน้อยนะกับรถสิบกว่าปีนะฮะปีสองพันหกไมล์แค่แสนแปดนะครับตัวท็อปสุดนะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะฮะอ่ะแผนต่อไป วิทยุยังเดิมๆเลยติดโรงงานมานะฮะเป็นวิทยุของ Toyota ใส่ซีดีฟังเพลงได้ปกติดูดิ จอยังชัดอยู่ปกติเลยนะฮะ โอ้โหนี่คือแบบเดิมๆจริงนะฮะ แล้วตัวนี้เล่น เอ็ม พี สาม ได้ด้วยนะวิทยุตัวนี้ตัวท็อปมันจะเล่น เอ็ม พี สาม ได้นะครับ ในส่วนของแอร์ครับตัว V เนี่ยดูง่ายๆจะเป็นแอร์ดิจิตอลก็คือแอร์จอเนี่ยฮะถ้าเกิดผมกด แรงลมเนี่ยเห็นไหมแอร์เป็นดิจิตอลนะครับอ่าตัว V นะตัวท็อป ตรงนี้เป็นช่องใส่ของได้อีกซ้ายขวานะเนี่ยใส่ของได้อีกอ่าดับแผ่นต่อ ดูคอนโซลก่อนยังสวยๆอยู่เลยสภาพดีมากนะครับแผงประตูต่างๆโหดูดิ คือผมไม่ได้ทำเลยอ่ะคันนี้คือ คือซื้อมาก็ตั้งขายได้เลยดูดิดูเบาะดูเบาะคนนั่งฝั่งนู้นไม่มีเลยไม่มีคนนั่งเลย นะฮะ โอ้โหนี่ใหม่มากแล้วแต่มันจะมีตำหนิแค่เบาะคนขับเนี่ยที่มันยับยับนิดนึงนี่ดูเบาะคนขับหน่อยหัวมงหัวหมอนสวยนะฮะ ดูดิปีกเบาะแล้วกล้องซูมเอาออกมาหน่อยอ่านี่ตรงนี้เห็นไหมปีกเบาะสวยไหม นะเนี่ย มีแค่รอยถลอกกับขาดแค่ตรงเนี้ยนิดเดียวนะฮะนอกนั้นคือแบบ เดิมเดี๋ยวผมเช็ดเพิ่มนะมันเปื้อนครีมหน่อยนะฮะลูกค้าทาโลชั่นนะครับเนี่ยมันก็เลยจะออกเหลืองๆนิดนึงแต่เช็ดออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมว่า สวยมากอ้าวลืมไปเกียร์โอ้โหนี่สำคัญเลยเป็นสองเกียร์นี่เกียร์ออโต้นี่ครับเกียร์โฟร์นะก็เป็นตัวท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นแบบ manual นะถ้าไม่ใช้เราก็เข้าเกียร์ขับสองนะฮะตัวนี้พร้อมลุยได้เลยเอาไปลุยคือซื้อรถอย่างเงี้ยไม่กี่ไม่กี่แสนแล้วว่าตอนเนี้ยนะเอาไปลุยต่างจังหวัดเอาไปเข้าสวน คุ้มนะฮะคุ้มเลยนะฮะวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยคุ้มมากๆนะฮะ โตโยต้านี่อะไหล่หายห่วงดูแผงประตูยังสวยอยู่เลยนะฮะ บอกเลยว่าคันนี้ โอ้ผมไม่รู้ว่าไม่ซื้อไม่ได้จริงๆนะฮะ สวยขนาดนี้มันไม่ซื้อไม่ได้นะฮะดูดิเบาะเบอร์อย่างเงี้ย คุณดูดิเบาะหนังแท้นะเนี่ยผมจิ้มมาไปมันจะมันจะย่นย่นหน่อยนะฮะ แล้วเนี่ย เบาะหนังแท้ด้วยนี่เวลาจะขึ้นไปด้านหลังอ่ะตากล้อง ดูเบาะแถวสามหน่อยสวยไหม สภาพดีมากนะครับ นะ ดูสภาพก่อนนะครับว่า มันดีเกินคาดนะฮะต้องบอกงี้เลยนะครับ นะ โอ้โห นะราคาก็โคตรถูกเลยตอนนี้นะไม่กี่แสนก็ได้ขับแล้วเดี๋ยวพาไปดู ห้องเครื่องยนต์หน่อยนะฮะ เป็นเครื่องดีเซลนะตัวนี้ดีเซล สามพัน นี่ สภาพห้อง ห้องเครื่องกริปนะฮะอ่ะตากล้องแพนให้ดูก่อนว่า พลาสติกต่างๆในห้องเครื่องยนต์เป็นยังไงเนี่ยฝาครอบเดิมๆ ดี โฟร์ ดี นะฮะ โอ้โห เนี่ยดูดิหม้อนงหม้อน้ำของ Toyota นะฮะหม้อน้ำแท้ด้วยของเดนเดนโซ่นะฮะ เนี่ยกระปุก น้ำมันเกียร์เอ่อน้ำมันเอ่อน้ำมันพวงมาลัย power นะฮะ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนครับปีหกเจ็ดนะแบตเตอรี่ สาม เค แบตเตอรี่ นะฮะใช้แบตอย่างดีเป็นแบตแห้งเพิ่งเปลี่ยน นี่โอ้โหดูได้เลยนี่ให้ดู อุปกรณ์ต่างๆข้างนี่ดูดิ ผมถือให้อ่ะ อันเนี้ยดูดิคุณดูสภาพก่อน นะฮะคือ คือรถเนี่ยสภาพมันดีจริงๆนะฮะ นะมันใหม่จริงๆนะครับ อ่า ในส่วนของโครงสร้างครับ ผมก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมนะฮะว่าน็อตเนี่ย น็อตฝากระโปรงหน้าเนี่ยเดิมแล้วก็ไล่ขึ้นมา ตะคงตะเข็บฝากระโปรงนะฮะ เนี่ย สติกเกอร์อะไรอยู่ครบชัดมากนะครับ แล้วดู ปลายฝากระโปรงตะเข็บตรงเป๊ะนะครับรูต่างๆกลมสวยนะ เนี่ยนะฮะนี่เดิมจริงๆนะฮะโลโก้โตโยต้านะฮะ เดิมมากนะครับ เหลือเชื่อนะรถปีสองพันหกได้สภาพแบบนี้นะฮะอย่างเงี้ยคือใช้ได้ยาวๆนะฮะเนี่ยดูดิน็อตข้างในยังไม่มีขยับเลย เนี่ยคุณดูสินะฮะคุณดูก่อน เดิมขนาดไหนนะฮะ เนี่ย รูกลมสวยไหม นะ คานหน้าต้องมีเลขชัดเจนแบบนี้นะฮะนี่คือเลขคานหน้านะครับ สติกเกอร์คานหน้าก็ยังอยู่ครบนะครับ ก็อย่างที่บอกว่า นี่ฮะโครงสร้างมันจะบ่งบอกว่ารถเนี่ยเดิมนะครับแล้วก็นี่เพจครับ นี่ครับเพจ นะเพจตรงรุ่นนะฮะอ่า ด้านข้างเพจก็จะเป็นนี่ มอกนะฮะ ก็นี่แหละครับ Fortuner เครื่อง สามพัน ขับเคลื่อนสี่ล้อผมบอกเลยว่าขับลุยต่างจังหวัดได้สบายๆแล้วตัวเครื่อง สามพัน ดีเซลเนี่ยกำลังดีมากนะครับแรงมากๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครสนใจ Fortuner คันนี้นะ รถบ้านไมล์แค่แสนแปดเท่านั้นเป็นตัวท็อป โฟร์ wheel นะ สนใจโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 นะครับหรือ add ไลน์มาที่ แอท แบงค์โฮมคาร์ นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ